อ่ามากำลังอ่านกำลังอ่านเลยกำลังอ่านยังเอาละ
อัดแล้วเว้ย นะครับ คืนห้า
เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม
ใครเล่น
Five Night at Freddy สี่นะครับในคืนที่
สี่เอ้ยห้า
ห้านะครับ
ใครเล่นยังไม่รู้นะครับ
เพื่อนผมเล่นให้อ้าวเฮียอ้าว
เอ้ยเปลี่ยนหูฟัง เปลี่ยนหูฟังเปลี่ยนหูฟังเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
มาครับคืนหน้า ไปกล้าไปกล้ามา
มามาไม่เอา
เอามาเลยอีว่างมา
มาบุ้ยกูเลย
ไม่โคตรเร็วเลย
ไปเองกูไปเอง ขวาขวาขวาเอ้ยซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ขวาขวา เอาไม่ทันแล้ว
ก็เนี่ยซ้าย ต่อยกูไหม
จะทันไหม
ขวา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 
เอาขวานะ
เอากูมึงสับสนอะไรนี่มันสาย
เอาซ้ายเอียขวา
ไอ้ อันนี้ขวาไปเรียนใหม่ไหม
โดนแน่แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาไม่โดนเว้ย
หลัง
อาจารย์เอ๊ะ ไม่มีนะครับ
หน้าเอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละ
เอ้ยดีดีดิ
ปิด
เฮ้ยชุบหนึ่งสอง ปั๊บ ไอ้เหี้ยเต็มหน้า เต็มหน้าเลย
นับทำไม
เอามาเอามา
อันนี้มันไม่ต้องนับต้องให้ไฟมันกระพริบ
เอาละโอเคโอเคเอามามามาแก้ตัวแก้ตัว
หัวเราะ
ดีนะคลิปนี้มานาน
หัวเราะด้วยไอ้เหี้ย
มีย่อยเย้ยด้วยใครส่งไม่ต้องส่งมากำลังยุ่งอยู่
แม่งหัวเราะด้วย
เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวเอาใหม่นะมามาช่วยกันดีๆ มา สวัสดี
แค่มึงแค่ไปส่องตามันอย่างเดียวจะไปเปิดอีกจังหวะหนึ่งให้ปิดจังแค่จังหวะเดียว
นี่ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ต้องปิดตอนนี้มันมันอยู่หน้าห้อง
กูขอดูหน่อยที่ทางนี้กูชักไม่วางใจทางนี้ไอ้
มันจะมาตอนเที่ยงคืนสองนาที
ไม่มี เที่ยงคืนสองนาที เออโล่ง
เห็นไหมอีกสองนาทีมันก็มาเอาหลุด
โอ้อยู่คนเดียวมันว้าเหวหัวใจ
อันนี้ไม่ต้องไปเช็คเนี่ยเช็คขวาซ้ายขวาก่อน จี สองเท่านั้นมันถึงจะมาอยู่หน้ากับหลัง
เออได้แล้ว
ปิด
โอ้ยชุบ
โดน
อืมไม่ทันแล้วเนาะ เจอมาใหม่มาใหม่แก้ตัวโอ้ย
เปลี่ยนกันเลยไหม
อยากเอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวต้องแก้มือไง เราคนเราต้องมีแก้มือไง
เอ๊ะทำไมเกมคุณเด้งหลุด
กดใช่ดิกดใช่ไปกดใช่ก่อนไป ไปไปไปกดใช้ก่อนไปเดี๋ยวกูเคลียร์เอง มามามาใหม่มาใหม่เที่ยงคืนแล้วสองนาที
เย่
กูจะเคลียร์ให้ดู มามามา คลิปนี้จะมีคำหยาบหน่อยนะครับเพราะมันตกใจจริง <laughs> มัน มันมาแม่ข้อความครับ เสียงอะไรวะ
สองมือล้วงกระเป๋าครับสองเท้าก้าวเข้ามา
อ่าวันนี้เราจะมาโชว์ตลกไม่ใช่ละ
เฮ้ยปิด
ป้าบีมก็ให้เลยละงานนี้ให้เลยผมยกให้คุณบีมเลยครับ
คอยดูกูยังเล่นไม่ผ่านเลย
<laughs> ตายคืนตายจนตีตีไหน
ตีหนึ่งนี่แหละ เล่นประมาณเจ็ดรอบเลยไปเล่นไมน์คราฟซะเลย
อ๋อแกตัวอีก <laughs> เอาได้เอา
อ่ะมือลบ อย่างรวดเร็ว
มามานะครับ เดี๋ยวผมจะแก้มือคนเดียวเองเลย
เออ
เนี่ยมีเสียงใช่ไหมดึกดึกดึกได้ยินไหม ไปแล้วฝั่งนู้น
กูรู้แล้ว อ้าวไม่มีเฉย
เฮ้ยเสียงที่ไหน
หัวเราะอีกสัตว์จังหัวเราะให้กูฟัง
ใช่เยอะละ เอาเฮ้ยไปไหน
อย่าบอกนะ
ด้านหลังหลังหลัง
อ้าว
หน้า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 
ไม่มีอยู่ไหนอ๋อมันเดินกลับเดินกลับ
เอ้ย โดนหลอก
มันโดนมันเดินกลับมันเดินกลับ
เสียงมันหัวเราะเอ้ยมันอยู่ไหน
เอ้ยอยู่ไหนวะ
โดนโดนเฟซแดง โดนเฟซโดนเฟซอ้า
ว้ายเย้เท่
มาไง
โอ้โหมาไงวะ
หัวเราะ
วิ่งหากับตายไม่เจอเลย
ไหนวะเฮ้ย
ตอนแรกก็รอดนะ
เออ เฮ้ยมาไงวะ แก้ตัวคนเราไม่มีแก้ตัว
หาไม่เจอเลย
นะครับคลิปนี้สามนาทีตายมาสามรอบ
เขาว่า
สี่รอบ
เนี่ยเขาเขาว่าสามัคคียังตาย
สามเมื่อกี้ยังตาย
ละมือมาละไม้ละมือ
โอ้จะดีเลยไม่น่าหรอมามา ผัดกันมากันคนละตาคนละตา น่ะทีหลังอ่ะอย่าไปเล่นสูตรอี น่ะเสียงหัวเราะอ่ะมันจะไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยหัวร้อนอย่างนี้
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ขวาแหละ นั่นแหละ
ไม่ใช
อะไรน่ามันอยู่ไหนวะบนหัวเนี่ยไอ้เหี้ย
่ มันอยู่ไหนวะ เนี่ยมันอยู่ไหนตรวจสอบหลังก่อน หลังก็มี
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ในตู้เนี่ย แล้วมันอยู่ไหนวะ
ในตู้ก็มี
ต้องใช้ความเร็วอย่างมากเลย
เออไม่ทัน <laughs> เอาเชิญเลย
นี่ครับแนะนำครับ กดตัวนี้ครับ แล้วเข้าไปทำใน YouTube ครับ แล้วพิมพ์ว่าวิธีลบเฟซแบบ
<laughs> อ้าวหายเลยคลิปกู บันทึกยังวะเนี่ย อะไรอ๋ออัดอยู่นะอืม อะไรนะวิธีหลบไฟแพ้
ไปครับ
<laughs> นี่ก็รีบเข้า YouTube นะขอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อืม
อี
เนี่ยผมผมแสดงสดเลยนะครับวิธี หลบ
เฟซแบบฟนะ
รออุบลบ
รอ
หลบเก่งอ๋อหอรออุบลบอืม หลบเฟสหลบหมัด เฟส แบร์
แล้วก็ Five Nights at Freddy ตามหลังสิ เอา แล้ว Five Nights at Freddy F I V E เขียนอะไรเนี่ย โอ้โหเขียนย่อเพื่ออะไร
น่ะไม่มี
ดูดูดูหาดูดู นี่สิลองดูคลิปนี้ ดูคลิปนี้ก่อน
เออ jump scare
กูเจอบ่อยแล้ว ดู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 
เราเรามาดูดีกว่า
อะไรวะ โอ้โหเขาแบบมือเร็วมากอ่ะ
เร็วมากเร็วมาก
เขาแบบ
<laughs> เรา
น่ะเขาแบบปึ๊บปึ๊บเลย ปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ใช่เว้ย
อืม
อ๋อเขาไม่เช็คหน้า อ๋อต้องให้ได้ยินเสียงเดินสองก้าวก่อน แล้วก็ได้ยินนี่ สองก้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิด
อ๋อ
จนกว่าจะได้ยินเสียงมันเดินกลับ เฮ้ย
โอเคโอเคเอาเรารู้แล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ละเอียดเลย เล่นกันเอาดู
เอามามา
เอาเอาละเอียดเลย เอาละเอียดยิบเลย
เดี๋ยวเราต้องตัดคลิปนี้ออกเพราะ YouTube มันเวลาลงคลิปมันตัดได้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยเราตัด <laughs> ไม่ให้พุทธท่านผู้ชมเราไม่ได้ผู้ชมรู้ ว่าเราแอบดู โอเค
มันเดินไปแค่หนึ่งก้าวเอง
อืม
เขาเปิดเลย มันก็ย้ายฝั่ง ของเราแม่งเสือกไม่ย้าย
ของเราไม่หัวเราะเยาะเย้ยซ้ำอีก <laughs> โคตรมึนอ่ะ อ่ะลบโกลเด้นเฟเด
กูอยากเจอ Nightmare
เฮ้ยแม่อยู่คืนหกคืนเจ็ดมั้งอยู่คืนเจ็ดเออ
เอาโล่เลยเฮีย
แม่อยู่คืนเจ็ด จำได้
เป็นห้าไม่ผ่านเลย เสียงมันหลอนนี่
อืม
ทำไมเขาไม่เจอเสียงของเราวะเราไม่เจออย่างเดียวคนเราเอง
อืมมันสะท้อนอยู่อ่ะ เราส่องอ่ะเออไฟไม่สะท้อนตรงกระจกเว้ย
เพิ่งเห็นนะ หนาวอีก
เออหัวเราะเยอะๆอ่ะ หน้าแล้วมันอยู่ไหนดูดูปุ๊บ
กูเจอข้างหลังกูช็อกแล้วมันเฮียกูกลัวยิบหายเลยมันมีอยู่ข้างหลัง
อ๋อที่เป็นหัว
อ้าว
เน็ตไปไหน <laughs> นะครับรู้เรื่อง
มา
มาเรารู้กันแล้วนะ
ก็ ฝากกันแค่นี้แหละ
อ่าอัดอยู่ไหมอัดอยู่
อ่า โอ้
มาเรากลับมาอยู่ในคืนห้ากันต่อดีกว่า
มันมีเสียงเดินแค่ก้าวเดียวปุ๊บปุ๊บ
นะครับ กึ๊ก
เออ กูเป็น กูเป็นกรรมเทศน้อยของมึง คือเฟรดดี้ตัวนี้ มาดูขวาซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เดินมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหสองก้าวรวดเลย ยิงฝั่งนึง
ไอ้เชี่ยไอ้คิดมาเข้าไป
มันรู้แน่เลยว่าเราไปศึกษามา ไอ้ข้างหลังเปล่า แต่มันต้องรู้แน่เลยว่าเราไป
<laughs> ไปศึกษา
แอบดู ศึกษามา เอ้ยมันอยู่ไหน เสียงหัวเราะในตำนาน จะคิดว่าเสียงหัวเราะในตำนาน
เสียงหัวเราะจะมา
อู้ปิด
อาจารย์ โอ้ยทำไมไม่ทัน
โดน ขอมาขอขอ
มาเราศึกษาแล้วใช่ไหมอ่าเราได้มีคุณบีมเล่นมั่ง โอ้โห
อ่า
งับจนมันชินเลย
งับจนกูไม่กลัวนะ
ที่คิดได้และจะเป็น แน่พอเรา
เฮ้ยอ๋อลืม
นี่เราจะมองทันเนาะ
เลียนแบบเลียนแบบเลียนแบบ
อืม แหม พอกดอย่างนี้ก็เพลินไปเพลินมานะครับ
<laughs> มาแล้วเสียงหัวเราะเดิมนาน
มันมาแล้ว <laughs> สิ่งของเราจะตำนาน ตัดต่อคลิปไงวะ
รอพ่อเหรอ
<laughs>
รอรออยู่ข้างหน้าน่ะ มันเดินรัวมาก เฮ้ยหูฟังยังไม่เสีย
ฟังเสียเลยตอนนี้
นึกว่าไนท์แมร์หรอ กูเห็นภาพลวงตามกินนึกว่าตีสองเที่ยงคืนเฮ้ย
ทีนี้ เออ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 ผมฟังผมฟังผมฟังเป็นไร
เออ อ้าวเมื่อกี้แค่หลบ ก็ไม่โดน กูรัวชิบหายเลย
คือคืนนี้ต้องสับร้อยยี่นะครับ ต้องเร็วกว่าคืนอื่นนะครับเอ้ยอีกหนึ่งอยู่ จะสร้างประวัติศาสตร์ได้ไหมครับ
อยู่ได้เป็นอันดับสี่ของโลกเร็ว
อ่าไอ้บีมไม่ติ
กูตลอดเลยกู
ไม่ทันแล้ว
เออตลอด
<laughs> ฮะ พีทไปไหน ไม่รู้
ไม่รู้ ตลอดเลยกูต้องวิ่งกลับลืมลืมปิดประตูโอ้จบเลย
รู้เรื่องนะครับปึ๊บ
ปิดคลิป
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ